ครับสวัสดีเพื่อนๆชาว PE 37ทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะมาทดสอบสมรรถภาพทางกายนะครับ โดยการ ลุกนั่งนะครับ อุปกรณ์ก็มี เก้าอี้หนึ่งตัวนะครับ เราจะทำการ ลุกนั่งครับเอามือจับหน้าอกลุกแล้วก็นั่ง โดยจับเวลา 30 วินาทีนะครับ เดี๋ยวเรามาดู วิธีการทดสอบเลยนะครับ เริ่ม
เริ่มได้
ประโยชน์ของแบบทดสอบนี้ครับ เพื่อประเมินความแข็งแรงและ ความอดทนของกล้ามเนื้อขานะครับ ครับ แล้วก็จะมีเกณฑ์ตามมาตรฐานครับ เดี๋ยวเราไปดูเกณฑ์กันเลย ก็ดูคลิปจบเป็นที่เรียบร้อยครับหวังว่าเพื่อนๆจะทำตามกันนะครับ พวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ